สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่สอศขยายความร่วมมือจัดอาชีวะทวิภาคีกับบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชน ผลิตกำลังคนรองรับธุรกิจค้าปลีกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ ดรสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและนางนงเยาว์สะอาดผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชน ร่วมลงนามความร่วมมือเพื่อการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชน ดรสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยว่าความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนในการจัดการอาชีวศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพ โดยมีร้านสาขาของบริษัทเป็นศูนย์การเรียนและฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่นักเรียนนักศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในสาขาวิชาที่บริษัทมีความเชี่ยวชาญเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่นักเรียนนักศึกษาทั้งระบบทวิภาคีและการเรียนการสอนปกติ ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพในหน่วยงานต่างๆของบริษัทเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะและประสบการณ์ ตลอดจนการร่วมพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและงานด้านวิชาการให้มีความก้าวหน้าสอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยสอศและบริษัทจะร่วมมือกันพัฒนาหลักสูตรและพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส และระดับปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการสาขาวิชาการตลาดสาขาวิชาการจัดการสาขาวิชาโลจิสติกส์สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสาขาวิชาอื่นที่เกี่ยวข้อง ทางด้านนางนงเยาว์สะอาดผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนได้กล่าวว่า บริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนเป็นหนึ่งในผู้นำในธุรกิจค้าปลีกค้าส่งและจำหน่ายวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแบบครบวงจรภายใต้การดำเนินธุรกิจครบถูกดีที่ดูโฮมซึ่งทางบริษัทจะร่วมมือกับสอศจัดโปรแกรมการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีและโปรแกรมตารางเวลาการฝึกงานต่อเนื่องตลอดปีรวมถึงช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนและการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างสถานศึกษาหน่วยงานและบริษัทให้กับนักเรียนนักศึกษาเเพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและทักษะตรงกับความต้องการของบริษัท และความต้องการกำลังคนในภาคอุตสาหกรรมค้าปลีก ธุรกิจวัสดุก่อสร้างและการตกแต่งบ้านค่ะ